สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งโปรแกรม Sonobus และก็การใช้ Sonobus ในการเปิดห้องซ้อมดนตรีแบบออนไลน์เบื้องต้นครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Sonobus ก่อนครับ Sonobus จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลสัญญาณเสียงที่ต้องการคุณภาพสูงนะฮะอย่างเช่นเสียงดนตรีนี่แหละครับเพราะมีรายละเอียดนะและต้องการความต่อเนื่อง คุณสมบัติของโปรแกรม Sonobus เนี่ยจะช่วยลดเรื่องของการ delay นะครับ การกระตุกของเสียง การสัญญาณขาดหายนะครับของเสียงในขณะทำการใช้งานนะครับ นั่นคือจุดเด่นของโปรแกรม Sonobus อีกประการครับก็คือ Sonobus เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทั้งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วก็ network ภายในได้นะครับ แล้วก็ Sonobus เนี่ยเป็นลักษณะโปรแกรม Open Source นั่นหมายถึงว่าเราทุกคนสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับมาใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเอาละครับ เรารู้จักกันพอประมาณ ทีนี้เรามาเริ่มต้นดาวน์โหลดและติดตั้งเพื่อใช้งานกันในเครื่องของเราเลยครับก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ก่อนที่เรามาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ ผมได้มีการแนะนำเรื่องอุปกรณ์ที่จะใช้กับโปรแกรม Sonobus นะครับ ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Sound Card นะครับ เป็นเครื่องมือในการแปลงนะครับ อนาล็อกนะเสียงของเรานะครับนะผ่านอุปกรณ์แล้วก็ผ่าน Sound Card ตัวนี้ มันจะ convert เสียงของเราให้เป็นดิจิตอลพร้อมที่จะส่งเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโปรแกรม Sonobus นั่นเอง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ก็คือ Sound Card นะครับ ที่ต้อง set up ไว้ก่อน ทีนี้เรามาเริ่มดาวน์โหลด Sonobus กันเลยครับ ครับจากหน้าจอนะครับเราก็ start โดยการใช้เบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ URL sonobus.net นะครับ พอกด enter เราจะได้หน้าจออย่างที่ปรากฏ บนภาพปัจจุบันนี้นะครับ จากนั้นเลื่อน cursor mouse นะครับ ไปที่เมนูดาวน์โหลดที่อยู่มุมขวาบนสุดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด นะครับ หน้าจอจะเลื่อนมายัง section ของการดาวน์โหลดนะครับของเว็บไซต์ของ Sonobus นะครับ สังเกตได้ว่าจะมี หลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกดาวน์โหลดเลยครับ ค่อนข้างครบ มีทั้ง Mac ทั้ง Windows Linux นะครับ iOS แล้วก็ Android หลังจากนั้นเราเลือกกดแพลตฟอร์มที่เหมาะสมครับ ว่าเราใช้เครื่องอะไร นะฮะเพื่อที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม แล้วก็อย่าลืมนะครับจำชื่อโปรแกรมที่เราดาวน์โหลด Directory ที่จัดเก็บไว้ด้วย แล้วก็เราก็จะเรียกโปรแกรมนั้นขึ้นมาเพื่อติดตั้ง เป็นลำดับต่อไปครับ ครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เรียกโปรแกรม นะฮะ Setup นะฮะหรือติดตั้ง Sonobus นะครับขึ้นมาเลย จะได้หน้าจอประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ กดนะฮะอันแรกก็เลือก Accept Agreement นะครับ ก็คือยอมรับนะ เงื่อนไขต่างๆนะที่ผู้ผลิตนะฮะ ให้เราทำความเข้าใจในการใช้ซอฟต์แวร์นี้นะครับ กด next เลยนะครับ ลำดับต่อไปก็คือ location ที่เราจะจัดเก็บโปรแกรมนี้นะครับก็ใช้ default ทุกอย่างในนี้เนี่ยเราจะใช้ default ทั้งหมดเลย ถัดไปคือ plugin นะครับคือโปรแกรมเสริมนะฮะเกี่ยวกับทางด้านเสียง นะครับ แล้วก็ เอาทั้งหมดนะครับติดตั้งทั้ง 64 บิตและ 32 บิต Directory ที่จะจัดเก็บ plugin นะฮะ ใช้ default ครับ นะครับ ถ้าเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยทุกคนจะเห็น หน้า complete the Sonobus Setup Wizard ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอันว่าเราติดตั้งได้สมบูรณ์นะครับ จากนั้นนะครับ ก็กด finish แล้วก็ไปที่เมนู start เพื่อที่จะเรียกโปรแกรม Sonobus ขึ้นมาใช้งานเป็นลำดับต่อไปเลยครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะฮะ เหมือนกับ ในเมนูเนี่ยนะฮะจะมีกลุ่มโปรแกรมของ Sonobus ปรากฏนะฮะเราก็สามารถที่จะ เรียกโปรแกรม Sonobus จากในเครื่องเราได้นะฮะ เมื่อเรียกขึ้นมาหน้าตาจะเป็นลักษณะเหมือนกับรูปที่กำลังจะเห็นอันนี้นะครับ ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็คือการตั้งค่า นะฮะ สำคัญต่างๆนะฮะซึ่งไม่เยอะเลยครับนิดเดียว นะครับก็คือเราจะตั้งค่าเพื่อเชื่อมต่อกับ sound card นะฮะที่เสียบอยู่เครื่องเราในปัจจุบัน ทีนี้วิธีการตั้งค่านะครับ ทำได้อย่างนี้ครับ ก็คือ เอาเมาส์นะครับมากดคลิกนะฮะที่ตรง Setup Audio ปุ่มที่อยู่กลางสกรีนของ Sonobus เราจะได้ Pop up นะครับ แสดงค่าของ Audio เพื่อให้เราเซต นะครับ เซตตามนี้เลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เรื่องของ Audio Device Type นะครับ เราจะเลือกเป็น ASIO ส่วน Device นะฮะลำดับที่ 2 เราจะเลือกให้ตรงกับ Sound Card ที่เราใช้หรือ Sound Card ที่เสียบอยู่เครื่องเรา นะครับ สังเกตว่าใน list ตรงนี้เนี่ยในแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่เรามีการติดตั้ง Sound Card นะครับหรือ Driver ของมันเนี่ยไว้ในเครื่องนะฮะ อันนี้ผมใช้ของ Yamaha นะผมก็จะเลือก Yamaha นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีปุ่ม Test นะครับ ให้เราได้สามารถไว้ใช้ ทดสอบนะฮะว่า Sound Card ที่เราเลือกนั้นทำงานได้สมบูรณ์แบบหรือยัง ถ้าเรา set up นะครับเลือกได้ตรงนะครับเราจะได้ยินสัญญาณเสียงกลับมาที่ลำโพงของเรานะครับหรือหูฟังของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองกดให้ฟังดูนะครับ ครับลักษณะสัญญาณจะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับ มีอีก2ค่านะครับที่เรา จะต้อง กำหนดให้นั่นก็คือเรื่องของ sample rate นะครับเราจะเซตเป็นที่ 44,100 Hz นะครับ แล้วก็ audio buffer size อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับ sound card นะครับ แต่หลักการก็คือให้เซตค่าต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับของ Yamaha เนี่ยค่าที่ต่ำสุดก็คือ 64 samples นะฮะหน่วยจะเป็น sample นะฮะ หรือ ถ้าเป็น sound card รุ่นอื่นๆอาจจะให้เลือกเซตได้นะครับ ก็เซตอย่างน้อยนะฮะ ให้ต่ำกว่า 512 หรือถ้าได้ 128 นะครับ 260 ได้ 128 ก็ดีที่สุดเลยครับ นะครับ หรือว่าต่ำกว่า 128 ได้ก็จะดี อย่างเช่น Yamaha นี้ได้ 64 นะครับ แค่นี้ครับเรื่องของการ ติดตั้งค่านะที่จำเป็น นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะทำหลังจากที่เรา set up เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีอย่างหนึ่งผมลืมบอกไป เราสามารถที่จะเข้ามา set up ค่าตรงนี้เนี่ย ได้หลายวิธีนะฮะอันแรกก็คือเรากดที่ Set up Audio ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือกดที่ไอคอนรูปเฟือง มุมซ้ายสุดนะฮะข้างหน้าคำว่า Sonobus นะครับ มันจะขึ้น pop up เช่นเดียวกัน นะครับ มาให้เราเซต นะครับ ลำดับถัดไปหลังจากที่เรา set up audio แล้วเนี่ยเราก็จะ มา เปิดห้องซ้อมเพลงกันซ้อมดนตรีกัน นะฮะ กับการเปิดห้องซ้อม แบบออนไลน์นะครับ เราสามารถ ทำได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Connect สีฟ้าด้านบนนี้นะครับ กดเลยครับ ทีนี้การเปิดการสร้างห้องซ้อมเนี่ยนะครับ มีด้วยกัน 2 วิธี นะฮะใหญ่ๆ วิธีแรกคือสร้างเป็นห้อง private ห้องส่วนตัว วิธี 2 คือห้อง public นะเราซ้อมกับคนอื่นที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต นะครับ ในที่นี้เราจะเปิดห้องซ้อมแบบห้องซ้อมส่วนตัวนะครับ แล้วก็กลับไปที่ private group นะครับ เริ่มต้นด้วย ตั้งชื่อห้อง ในที่นี้ผมใช้ PT Band Password จะใส่จะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะ อันนี้ผมมีเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามารบกวนนะครับ แล้วก็ชื่อผู้เล่นนะครับ อันนี้เพื่อสื่อสารกันในห้องนะครับ ว่าใครเข้ามาในห้องแล้วบ้าง นะครับ แล้วก็ กด connect to group เข้ามาแล้วครับ เปิดห้องสำเร็จแล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ครับ เราจะเห็นอันนี้ห้อง PT Band นะฮะ แล้วก็มีสมาชิกอยู่หนึ่งหน่วยนะครับ เข้ามาแล้วชื่อว่า Joe Bass นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองจำลองนะฮะว่าจะมีสมาชิกคนอื่นเข้ามาร่วมกันในห้องเดียวกัน จากเครื่องอื่นสักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกเข้ามาอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะจอห์นดรัม นะฮะ ก็เป็น2คน เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งท่าน ตอนนี้มีสมาชิกร่วมกัน ทั้งหมด 3 ท่านนะครับ มีโจเบส จอห์นดรัม จาดีน เกตานะครับ ทั้ง 3 คนนะฮะ แล้วก็ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราเปิดห้องซ้อมแล้วก็มี สมาชิก เข้ามา ร่วมกันที่นี่ ทีนี้ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า Sonobus เนี่ย เป็น โปรแกรมที่ ใช้ในการส่งสัญญาณเสียงเท่านั้น สังเกตได้ว่าจะไม่มีภาพใดๆปรากฏ นะครับ การที่จะให้มีภาพปรากฏเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ โปรแกรมนะครับ ควบคู่ กับโปรแกรมอื่นๆ นะฮะในที่นี้จะเป็นพวกโปรแกรม Meeting ทั่วๆไปได้ นะครับ ส่วนตัวผมนะผมใช้ Google Meet นะครับ ในการใช้งานร่วมกับ Sonobus ซึ่งเราจะเห็นได้จากภาพตรงนี้เลยครับ ครับ นี่แหละครับก็ได้ทั้งภาพ ได้ทั้งเสียง ข้อสำคัญในการใช้อย่างนี้คือว่าในโปรแกรมที่เป็น Meeting ออนไลน์นะฮะหรือ Conference ออนไลน์เนี่ยเราจะต้องปิดเสียงนะฮะปิดไมค์ ของทุกคนสมาชิกทุกคนในนั้น เราจะใช้เสียงผ่านทางโปรแกรม Sonobus ตัวนี้เท่านั้น นะครับ เราสามารถที่จะเปิดให้เห็นภาพอย่างเดียวได้ให้เสียงเล่นเป็น background set up ทีเดียวนะครับแล้วเราก็เริ่มซ้อมกันได้เห็นกันทุกคนสามารถจะสื่อสารกันได้ชัดเจน ครับสำหรับ การใช้งานเบื้องต้นก็คงเป็นแค่นี้ นะครับ แล้วก็หวังว่าจะคงจะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการทำความรู้จัก กับการทำสตรีมมิ่งนะฮะ Audio Streaming นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับสำหรับการเข้าร่วมชมครั้งนี้ นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอถัดๆไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ